สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผม ยุคนี้ครับเป็นยุคประหยัดถูกต้องไหมครับ อะไรก็แล้วแต่ครับที่มีทางเลือกที่สามารถจะจ่ายได้ถูกกว่า และดีเท่ากันนะครับ เราก็ต้องเลือกทางนั้นถูกต้องไหมครับ ถ้าใครตอนนี้ที่จอแตกนะครับ Macbook ครับไปเคลมศูนย์แล้วแพงแสนแพง ไปถามร้านจอชุดจอยกหัวแพงแสนแพง ตอนนี้อีกทางเลือกนึงคือจอในครับ บางรุ่นนะครับมีเปลี่ยนจอในได้นะครับ อย่างเช่น Touch Bar 15 นิ้วครับไปเปลี่ยนจอยกหัวนี่ หูเกือบ 25,000 ครับ 23,000 ถึง 25,000 แล้วแต่ร้านนะ ที่ศูนย์ก็เกือบ 30,000 เลยเปลี่ยนจอในเนี่ยแค่ 14,000 เองครับผมคุณภาพเท่ากันด้วยนะครับ และก็จอในของ MacBook Pro Touch Bar 13 นิ้วเช่นกันครับ 12,000 บาทครับผม ไปเปลี่ยนจอยกหัวก็ 18,000 19,000 เลยครับ แล้วแต่ร้านไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครก็แล้วแต่ครับที่จอแตกอยู่ก็ เข้ามาเช็คราคาได้ผ่าน Inbox หรือ LINE @ ร้านนะครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ